ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันนี้คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะนิดนึงนะคะ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ นอนไม่ค่อยหลับมีเรื่องกุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดของตัวเอง จะมีปัญหาทำให้คนใกล้ตัวคุณนะคะ มีปัญหานะคะ ระวังมีปัญหากับคนใกล้ตัวนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีข่าวดีกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งจะนำโชคนำลาภมาให้คุณ แล้วก็จะได้รับข่าวดีนะคะ คุณกำลังคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีและสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดรายจ่ายนะคะ รายจ่ายนอนไม่หลับนะคะ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านแล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชคนะคะ อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชควันนี้คือสีฟ้า สีเหลืองนะคะ สีฟ้ากับสีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ ห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ